เรื่องราวนี้เกิดขึ้นถึงสามครั้งในสมัยพุทธกาล ครั้งแรกเมื่อพระมหากัสสปะเถระอัครสาวกองค์สำคัญได้ล้มป่วยลงด้วยอาการหนัก พระพุทธองค์ได้เสด็จไปเยี่ยมและได้ทรงสวดสาธยายหลักธรรม โพชฌงค์เจ็ด หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้เจ็ดประการให้ท่านฟัง เมื่อพระเถระได้ฟังและน้อมจิตตาม ก็บังเกิดปีติและความสงบในใจ ทำให้อาการป่วยนั้นหายเป็นปลิดทิ้ง ครั้งที่สอง เมื่อพระมหาโมคคัลลานะเถระล้มป่วย พระพุทธองค์ก็ทรงใช้วิธีเดียวกัน คือเสด็จไปสวดโพชฌงค์เจ็ดให้ฟัง และพระเถระก็หายจากอาการป่วยได้เช่นกัน ครั้งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อคราวที่องค์พระศาสดาเองทรงประชวร พระองค์ได้รับสั่งให้พระจุนทะเถระสวดโพชฌงค์เจ็ดนี้ถวาย เมื่อทรงสดับรับฟังธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้เองนั้น ก็ทรงมีพระวรกายที่แข็งแรงขึ้น และหายจากอาการประชวรในที่สุด เรื่องนี้จึงสอนเราว่า พลังของจิตใจที่ผ่องใสและเปี่ยมด้วยธรรมะ ย่อมเป็นโอสถทิพย์ที่ดีที่สุด ที่สามารถเยียวยาได้ทั้งความเจ็บป่วยทางกาย และความทุกข์ทางใจ เรื่องราวนี้จบลงเพื่อให้เราได้ระลึกไว้เสมอว่า ในยามที่เราหรือผู้เป็นที่รักต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย นอกจากยาทางกายแล้ว เรายังมียาทางใจอันประเสริฐนี้อยู่ และในวันนี้เราได้ส่งต่อพลังใจอันเป็นกุศลนี้ไปให้กับผู้ที่กำลังเจ็บป่วย หรือให้กับตัวเราเองแล้วหรือยัง